คุณกล้าแบบนี้ไหมครับ ผมแกะให้ดูทุกจุดนะครับทั้งซอกทั้งในแกะให้ดูหมดเลย เปิดให้ดูเลยนะครับ ทุกจุดเอาให้เคลียร์นะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมๆนะภายในเอี่ยมแบบนี้ผมแกะให้ดูปืดๆแบบนี้ดูนะครับเป็น open arch แบบนี้เดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆและดูนะครับแมกเนอร์ยังใหม่กริบเดี๋ยวเป้พารีวิวให้ดูแบบละเอียดทีละจุดยันหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับย้ำว่าคุณได้รถเดิมไมล์น้อยไมล์แค่หมื่นเดียวย้ำว่าไมล์แค่หมื่นเดียวเท่านั้นราคาแค่สี่แสนกว่าบาทนะครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วรีบโทรมาหาเป้นะครับคันนี้รถสวยสภาพนางฟ้าเหมือนได้รถใหม่เลยออกมาเจ็ดแสนกว่าวันนี้เหลือแค่สี่แสนนิดๆเท่านั้นรีบโทรมาศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดมาดูกันเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเมื่อกี้เห็นไฮไลท์ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาดูเดือดแน่นอนคันนี้นะครับโคตรสวยโคตรใหม่ไมล์แค่หมื่นกว่าโล อย่าพลาดเด็ดขาดกดไลค์กดแชร์ตามและดูให้จบนะครับเป้วิศวะกระบะมือสองคันนี้ผมจัดมาให้อีกแล้วซื้อเข้ามาอีกแล้วนะครับจะหมดแผงอีกแล้วนะครับซื้อมา ห้าหก คัน ขายเกลี้ยงนะครับทั้งซื้อสดทั้งจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าผมมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบที่นั่งรออยู่รอเซ็นสัญญานะครับและบอกเลยจะยากจะง่ายแก้เคสได้หมดหรือซื้อสดนะครับมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าซื้อสดไปประมาณเจ็ดคันนะครับซื้อมาเป็นสิบนะแต่ว่าจองไว้วัน อ่าซื้อสดเนี่ยวันสี่ห้าคันแล้วนะครับก็มาเลยครับจบได้ได้รถแน่นอนและสวยตรงปกแบบนี้แน่นอนนะครับนี่คือสภาพรถที่ยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรเลยนะครับยังสวยขนาดนี้นะครับผมบอกเลยผมเห็นเองผมบอกเลยว่าเฮ้ยสวยจริงนะครับสวยจริงเดิมจริงไม่มีชนด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าคันนี้เดิมแท้แค่ไหนสวยแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าไปคันรถสวยรถดีขายของดีนะครับขายยาวๆนะครับอยู่ในวงการนี้ได้อีกร้อยปีนะครับอ่ะมาดูกันตรงนี้เป็นตัวรถปียี่สิบสามนะครับปียี่สิบสามสภาพกริบไมล์แค่ หมื่น กว่าโลและได้ตัวใหม่ด้วยหน้า Entry ตัว Z Edition นะครับ Smart Cab คันนี้เกียร์ manual หก speed ตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องยูโรใหม่และสภาพดีๆแบบนี้ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีๆนะครับออกแบบมาเพื่อบรรทุกโดยเฉพาะใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์และที่สำคัญนะตัวนี้ยังโสดยังว่างรถเพิ่งเข้าสภาพแรกรับเลยนะครับสภาพแรกรับเลยผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ราคาอยู่ประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับมาดูกันนะครับไฟหน้าของเขาได้เป็นแบบไฟหน้า multi-reflector นะครับมีลมดำด้านในมาให้โลโก้ของเดิมของแท้ Hilux คันนี้ไฟหน้าเดิมแท้ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีชนนะครับ กระจังหน้าเป็นตัวสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงานะครับโลโก้ต่างอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมงามสีขาวตัดกับตัวกรอบที่เป็นกรอบเนี่ยเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวตัวกันชนต่างๆที่เป็นสีดำเงานะครับใต้ท้องต่างสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ สภาพเดิมไม่มีชนนะครับซื้อกับเป้ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับเป้สแกนให้สกรีนให้ซื้อกับเป้ไว้ใจได้นะครับผมขายของดีผมขายของคุณภาพนะครับเกรด A แน่นอนเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักต่อต่อตัวรถไม่จมน้ำอย่างแน่นอนนะครับแม็ก <coughs> แม็กนะครับอัลลอยเดิมแท้นะครับน็อตห้ารูนะครับล้อหน้าเป็นดิสเบรกยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ยางเดิมๆนะครับเพราะคันนี้ยางก็ออกมาเปลี่ยนมาใหม่จากป้ายแดงเลยนะครับ ดูในรางลงน้ำสภาพเดิมโช้คต่างๆเห็นไหมสภาพเดิมนะครับ รถสภาพเดิมโช้คต่างๆเดิมๆไม่มีชนนะครับ และผมจะบอกว่าคันนี้สีเดิมทั้งคันนะสีขาวนะครับสีขาวนะครับดูเลยนะครับนี่สีขาวๆแบบนี้นะครับไม่มีมันยังไม่ได้ขัดสีด้วยนะสภาพเดิมคลิปกระจกมองข้างได้เป็นสีดำด้านนะครับพับมือเอานะอ่าตัวพับมือนะครับตัวนี้เป็นตัวพับมือเริ่มต้นนะครับ ฟิล์มแปดสิบติดมารอบคันกันสาดมีมาให้พร้อมดุดันหล่อนะครับน่าใช้ นะครับกระจกเดิมของโตโยต้าเห็นไหมครับนี่เดิมๆภาษีพรบหมดแล้วนะเดี๋ยวไปต่อให้ฟรีต่อให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะครับต่อให้ฟรีไม่คิดตังค์นะอ่ะหลังคงราคาสภาพเดิมนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผ่อนเจ็ดพันห้าร้อยฟรีดาวได้จัดได้รถเลยนะครับยอดจัดเต็มนะคันนี้พอรถปียี่สิบสามปีโคตรใหม่เลยนะครับด้านท้ายกระบะหล่อๆนะครับ เรียกว่าไฟกระพริบอยู่เนี่ยเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับแล้วก็มีไฟเบรกไฟถอยให้ครบเลยนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใหม่กริบนะครับของเดิมแท้โตโยต้าด้วยนะครับ และดูนะหูจับกันรอยมีให้โครเมียมนะครับกันรอยมีให้ครบเปิด smart cab ให้ดูว่ารถมันเดิมนะครับนี่หัวนหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยเห็นไหมครับเดิมๆเดิมๆไม่ลงไปนะหัวนงหัวน็อตเดิมฝาประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนซีลสภาพเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วดูนะครับเดือนมีนาปีสามแผ่นเพจครบๆชัดๆแบบนี้เนี่ยแบบนี้ซื้อได้นะครับแล้วดูโครงสร้างนะแกะให้ดูหนึ่ง สอง สามดูกันปึ๊บดึงมาลุ้นกันเลยเดิมไหม ดูครับนี่เม็ดอาร์ค เดิมๆทุกเม็ดทุกอ่าเห็นไหมครับตามที่ผมเคยบอกเห็นไหมครับ เอฟ ซี เนี่ยเดิมๆไม่มีชนไม่มีทำ นะครับไม่มีย้อมอย่างแน่นอนแล้วดูด้านในนะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับนี่ให้ดูเลยรอยเชื่อมชัดๆแบบนี้นะครับ เหล็กสามแผ่นสนิทกันแบบนี้ไม่มีเชื่อมด้านในนะ แอร์แบ็กมีให้ครบด้วย แล้วก็ตรงนี้สถานะเนี่ยแอร์แบ็ก on off อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ปรับตรงนี้ได้นะจะ on จะ off นี่ปรับตรงนี้เลยนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับมัน on มัน off ตรงนี้ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ปรับไขกุญแจไขได้เลยนะครับอ่าโครงสร้างเดิมนะครับ เบาะสภาพยังใหม่กริบนะครับตัวลงลงน้ำสียังแบบเงาวับเลยนะครับคันนี้รถสภาพดีมากนะครับสภาพดีนะครับ ด้านท้ายนะครับดูโครงสร้างนะนี่นี่เห็นไหมดูถังเดิมๆไม่มีชนไม่มีทำสีไม่มีน้ำท่วมนะครับย้ำว่าไม่มีน้ำท่วมนะเห็นช่วงนี้ช่วงหน้าฝนน้ำท่วมกันเยอะนะครับของผมไม่มีน้ำท่วมแน่นอนสบายใจได้นะครับน้ำท่วมไม่รับซื้อนะนี่ครับดูนะดูตรงนี้นะครับ เป็นโอเปนอาร์คเดิมๆจะชัดแม้รูปมือรูปดูเลยนี่เดิมๆเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับและที่สำคัญผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยเดิมใหม่มากนะครับคันนี้มาดูกันด้านท้ายนะครับเป็นยังไง ด้านท้ายนะครับมีหูจับที่เป็นสีดำด้านให้ครบแบบนี้ไฟเบรกไฟถอยของสแตนเล่อยู่ครบอ่ะเปิดดูนะครับกระบะท้ายนะครับของกระบะตัวเตี้ยเนี่ยช่วงล่างจะแข็งกว่าตัวสูงนะครับเขาออกแบบมาเพื่อบรรทุกนะอ่าแล้วดูนะครับตรงนี้นะนี่รางลงน้ำสภาพเดิมไม่มีชนเห็นไหมครับนี่สนิทกันนี่คือเดิมโรงงาน ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ ซี แอล ก็อยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมอยู่ครบแบบนี้เลย ใต้ท้องนะครับแหนบนะครับแหนบห้าอยู่ใต้เพลานะครับแหนบห้าอยู่ใต้เพลาแบบนี้ชงโช้คต่างๆสภาพเดิมนะครับโช้คซับชุดแรงกระแทกก็มีให้ครบเลยนะครับ ใต้ท้องสภาพเดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับรถส่งตรงมาจากศรีสะเกษนะครับคันนี้เป็นรถที่ใช้ได้ยาวๆนะครับแล้วดูแผ่นเพจนะครับนี่เลขเฟรมชัสซีตรงๆชัดๆคมๆแบบนี้เก้าเจ็ดศูนย์สี่เห็นไหมครับยังใหม่กริปสียังเงาอยู่เลยนะครับเพิ่งออกมาปีที่แล้วเดือนมีนาเองนะครับนี่มันเดือนกันยาปีนี้รถปีกว่า โคตรน่าใช้นะครับรีบคว้าเลยนะออกใหม่เจ็ดแสนกว่านะครับคันนี้ออกใหม่ฟรีดาวน์ได้กับเป้นะครับออกฟรีดาวน์ได้เลยไปออกใหม่นะครับต้องดาวน์เป็นแสนคันนี้บอกเลยครับไม่ต้องจับเงินแสนครับ ไม่ต้องเอาเงินแสนไปดาวน์นะครับออกรถมาเลยฟรีดาวน์ก็ได้ถ้าดาวน์ก็ดีซื้อซื้อสดก็ได้ ซื้อสดก็ได้นะครับได้หมดเลยซื้อสดก็มาเลยครับจัดมาได้โทรมาหาเป้เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับนี่เมโนเป็นอาร์คสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างเห็นไหมเดิมหมดเลยแกะทุกจุดนะครับ ไม่ซื้อคือพลาดนะครับบอกเลยคันนี้ไม่ซื้อคือพลาดนะครับได้รถเดิมนะครับไม่มีรถย้อมสบายใจได้นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะรถมือสองเกรด A แบบนี้นะครับ รถของเราเนี่ยทุกคันการันตีว่าเกรด A นอนสภาพรถสวยๆแบบนี้รับประกันให้นะครับรีวิวให้ดูทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เนี่ยเดิมๆเดิมๆนะครับไม่มีชนไม่มีแกะไม่มีทำเนี่ยครับเดิมๆโครงทรงโครงสร้างเป็นโอเมอาร์สปอตต่างๆเดิมหมดเลยนะครับตัวถังดูนะครับนี่ เดิมๆสีเดิมไม่มีขึ้นสนิมไม่มีชนไม่มีทำไม่มีปลอมนะครับ ผมตรวจให้หมดแบบละเอียดนะครับสบายใจได้เลยนะครับและไมล์มันแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับนี่ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเหยียบเบรกกดบิดสตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับสตาร์ทให้ดูเครื่องหน่อยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลหาโคตรยาก background เป็นสีดำมาตรวัดเป็นสีขาวนะครับบอกสถานะเกียร์เบรกมือบอกให้หมดครบเลยแบบนี้จอนะครับได้เป็นจอใหญ่เก้านิ้วแบบนี้พร้อม touch screen ได้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จก็มีให้นะครับแอร์เป็นอนาล็อกสีระดับปรับได้ Power มีให้ซ้ายขวาสองจุดเกียร์ manual หก speed แบบนี้เลยนะครับ แอร์แบ็ก on ปกตินะนี่เห็นไหม รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับใครชอบก็จัดได้เลยนะครับสนใจโทรมา คอนโซลตรงนี้ก็เก็บของเก็บของได้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จก็มีให้แอร์ก็ปรับระดับความเย็นได้หมดเลยนะครับพัดลมมีให้สี่ระดับนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้จะมีพนักพิงแขนให้นะครับ เก็บของเก็บของทิชชู่ได้หมดที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้หนึ่งจุดตรงนี้นะครับสวยครบเครื่องนับที่วงที่วางเก็บของเก็บของมีให้ครบแบบนี้นะครับสวยน่าใช้นะครับใครหาอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ max speed อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ max สูงสุดเลยโคตรแรงนะครับและเป็นรถที่เอาไปใช้บรรทุกใช้งานใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วตรงนี้นะนี่เซ็นทรัลล็อกขับเคลื่อนที่สิบมาล็อกให้เองแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้านะครับได้หมดเลยสวยเดิมน่าใช้นะครับมาดูกันที่ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับมาดูกัน สตาร์ท warm เครื่องให้ดูแล้วนะครับว่ารถเนี่ยมันใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีช่างนะครับ คอยตรวจอยู่แล้วนะคอยตรวจของโครงของเครื่องของเหลว ช่วงล่าง แล้วก็พวกสีสันผิวพรรณรถนะครับ มีตรวจให้หมดล้างสปาให้หมดนะแต่รถใหม่สวยไปใช้แน่นอนนะครับ ย้ำนะว่าวันลูกค้ามารับนะครับ สวยกว่านี้ใหม่กว่านี้เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาสภาพได้รับเลย ตัวเครื่องนะครับนี่ตัวเครื่องของ Toyota นะอืดติดทนอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้พวกวีกงวีโก้จะรู้นะครับ เนี่ยแหละครับคือรุ่นพี่เขาเครื่องโคตรทนแบบนี้นะครับใช้ยาวนะครับกล้องกล่องไฟรีเลย์ตรงนี้แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับสายกาวอยู่ตรงนี้นะอย่าหาแกะนะไม่งั้นสตาร์ทไม่ได้นะครับถ้าแกะสายตรงนี้ออกสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะ อ่าไม่ครบวงจรนะครับของน็อตเดิมๆสภาพเดิมซีลต่างๆก็เดิมเห็นไหมครับฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิม นี่สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับนี่ซีลเดิมไม่มีแกะไม่มีทำไม่มีชนฝาเดิมเห็นไหมครับสติกเกอร์ รู้ครบแบบนี้นะครับอ่าเครื่องเดิมไม่มีแกะเห็นไหมนี่เดิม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 ๆนะครับ รถเดิมๆไม่มีแกะนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบเลยนะครับ ตัวจุดน้ำมันน้ำมัน power ต่างกรองต่างบอกเลยเป้จัดการให้ดูแลให้หมดของลงเหลวนะครับอยู่ตามระดับเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม อันนี้ตามระดับนะครับ แล้วก็นี่น้ำมัน power นะครับนี่เห็นไหม สีใสกริบเลยนะครับ สภาพนี้ใช้ได้ยาวนะครับใช้ได้ยาวนะครับคานหน้าต่างโครงสร้างต่างเห็นไหมเดิมๆนะครับนี่ไม่มีปลอมไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนนะครับรถสวยซื้อแบบนี้ซื้อได้นะครับ แล้วดูนะครับแก้มต่างๆก็เดิมเห็นไหมครับนี่เดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่ของรถเดิม แอล อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบๆเห็นไหมอ่า ซื้อได้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดได้จะไปเดินได้ สำหรับใครที่สนใจนะครับกระบะคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที แซด Edition คันนี้กับราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์สนใจทักมาโทรมาได้เลย ปีสามไมล์แค่ หมื่นสามพัน โลเท่านั้น บอกเลยว่าอย่าพลาดมีโปรแถมให้เพียบให้คุ้มเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลย ที่ดูมันจบนะครับ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนและพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมอย่าพลาดกระบะสวยคันนี้เลยครับโทรมา add ไลน์มาด้านล่างขวามือ โทรมาเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ